ทุกคนวันนี้ผมจะลองเอาเอ่อสิ่งสิ่งหนึ่งมันเหมือนเป็นแปรงฟันเป็นแปรงอะอยู่ในใต้ตรงนี้อะครับแล้วแล้วมันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่ นั่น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 เห็นเปล่าเห็นเปล่า โอ้โอ้โอ้ อยู่ดู อ่าอยู่ตรงนั้น ผมว่าใช้อันนี้ยังง่ายกว่าเลยเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมได้เลยแล้วกัน แป๊บเดียวได้ละแป๊บเดียว อันนี้ เป็นแปรง มันกดได้ด้วย ไว้ทำไรก็ไม่รู้ว่าแปรงฟันให้เพื่อนหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า โอ้ฮะฮะ เอาเอ้ยมันเก็บตังค์ ไม่ได้คือ ต้องออกเกมใหม่เลยนะ โอเค ไม่น่าจะเก็บได้ ดูทรง อ่าใช่ไม่น่าอ่าใช่ไม่เก็บเก็บไม่ได้ งั้นก็แปะรถไป แต่สิ่งนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนอื่นเจอนะ เอาอันนี้เผื่อเผื่อไปด้วย เผื่อฆ่าซอมบี้ได้ แล้วเอาไปขาย โอเค ออกเดินทางได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนผมขอ เอ่อ โอ้โอ้ จอดจอด เฮ้ยถอยถอย เดี๋ยวนะผม เดี๋ยวนะขอดันรถนี้ไปก่อน ถอยไป เฮ้ย อาจจะนานนิดนึงต้องขอตัดอีกรอบ สรุปคือไม่ได้ ทำไม่ได้ รถมันนะนะน้ำมันไม่หมดก่อนใช่ไหมเนี่ย หมด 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 น้ำมันหมด หมด น้ำมันหมด น้ำมัน แต่ว่าอันนี้ เอ่อ ผมก็ไม่รู้นะว่าขายได้เท่าไหร่แปลงเนี่ย แต่เอาก็เอายากอยู่ แต่มันสามารถกดค้างได้ด้วย นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไฟก่อน ไม่มีหรอ คือมันซ่อนอย่างเนียนเลยนะ คือมันซ่อนตรงนี้ตรงนี้ ซ่อนโคตรเนียนเลยนั่นแหละครับผมก็แค่นี้แหละ ที่จริงจะเอาไปขายแต่ว่าน้ำมันหมดก่อน ที่จริงออกเกมเข้าใหม่ได้ แต่ว่าขี้เกียจแล้ว ก็ฝากไว้แค่นี้ผมเจอแปรง ฟัน โอเค แค่นี้ จบ